เสน่ห์แสนรัก ตอนที่ ยี่สิบสี่ จุดเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ โกรธฉันหรือเปล่า รับสายฉันหน่อยสิ จีรายุ อ่านข้อความที่ภรรยาสาวส่งมาให้ แล้วอดยิ้มไม่ได้ หากชายหนุ่มก็ไม่ยอมโทรกลับในทันที ทำเอาพัชชาริดาห่อเหี่ยวใจ นั่งซึมอยู่ในห้องนอน และรู้สึกผิดขึ้นมา ที่เธอทำตัวราวกับเป็นเด็กๆ งอนไม่เข้าเรื่อง จนทำให้อีกฝ่ายไม่ยอมรับสาย และไม่ตอบกลับข้อความของเธอ หญิงสาวรอจนดึก ทุกอย่างก็ยังเงียบเชียบ เพิ่งรู้ว่าการต้องอยู่คนเดียว โดยปราศจากเขานั้น มันช่างอ้างว้าง อย่างนี้นี่เอง นี่แค่เพียงไม่กี่ชั่วโมง ไม่อยากจะคิดเลย ว่าหากต้องห่างกันเป็นเดือน เป็นปี จะทรมานกันแค่ไหน ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้นสามที ทำให้คนที่อยู่ในภวังค์สะดุ้งตื่น ก่อนจะรีบลุกขึ้นไปเปิดประตู ในใจแอบหวังให้เป็นใครบางคน แต่พอเห็นว่าเป็นสาวใช้ในบ้านที่เอานมมาให้เธอ คนรอก็มีใบหน้าหม่นลงในทันตา สาวใช้ที่แอบสังเกตลอบยิ้มในใจ เนื่องจากคนที่ให้เธอนำแก้วนมขึ้นมาเบิกทางก่อน เป็นคนเดียวกับที่พัชชาริดากำลังรออยู่นั่นเอง พี่อิ๋วปิดประตูบ้านแล้วใช่ไหมคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สาวใช้ตอบเสียงใส คนถามจึงพยักหน้ารับรู้เบาๆ ก่อนจะหมุนตัวกลับไปที่เตียง ทว่ายังไม่ทันหย่อนก้นนั่ง เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกครั้ง พัชชาริดาเข้าใจว่าเป็นสาวใช้คนเดิม จึงตะโกนออกไปเบาๆ มีอะไรคะพี่อิ๋ว คนเคาะไม่ยอมตอบ พัชชาริดาจึงนึกฉงน ชั่วอึดใจ หญิงสาวจึงตัดสินใจเดินไปเปิดประตู ทว่าคนที่ยืนอยู่หน้าห้อง กลับไม่ใช่สาวใช้คนดังกล่าว แต่เป็นร่างสูงที่พัชชาริดากำลังคิดถึงอยู่ต่างหาก คุณ ขอผมเข้าไปหน่อยได้ไหม เสียงทุ้มเอ่ยขอเจ้าของห้อง แต่พัชชาริดานิ่งเงียบ ก่อนจะโผล่เข้ากอดร่างสูงไว้ทันที จากนั้นก็พลั่งพลูคำขอโทษออกมาเป็นการใหญ่ คุณหายโกรธฉันแล้วเหรอ ฉันขอโทษนะที่พูดไม่ดี คนถูกกอดยิ้มละมุน พลางย่อตัวเพื่ออุ้มร่างบางขึ้นมาด้วยมือข้างเดียว ราวกับอุ้มเด็กน้อย ส่วนมืออีกข้าง ก็ดึงประตูปิดเข้ามา โดยไม่ลืมลงกลอน เมื่อพร้อมแล้วจีรายุก็พาร่างบางไปวางไว้บนเตียง ผมไม่เคยโกรธ แต่ผมแค่อยากให้คุณมีเหตุผลเท่านั้น ฉันขอโทษที่ทำตัวเป็นเด็ก ฉันก็แค่อยากให้คุณง้ออีกนิดหน่อยเท่านั้นเอง หญิงสาวสารภาพเสียงอ่อย หลุบตาลงมองแผงอกแกร่ง แล้วคุณรู้สึกยังไง ถ้าเราทะเลาะกันจริงๆ คนถูกถามเงยหน้าขึ้นสบตาคมกล้า ก่อนจะตอบตามความรู้สึกที่เธอเพิ่งค้นพบ รู้สึกแย่ แค่คิดว่าจะทะเลาะกันก็รู้สึกไม่ดีแล้ว ฉันไม่ชอบเลย แล้วคุณล่ะ ถ้าเราทะเลาะกันจริงๆ คุณจะทำยังไง หญิงสาวถามกลับด้วยคำถามทำนองเดียวกัน ผมจะไม่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเด็ดขาด ชายหนุ่มบอกเสียงหนักแน่น พัชชาริดาจึงยิ้มคลายใจ ก่อนจะโอบกอดรำคอแข็งแกร่ง ด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูก ฉันเชื่อคุณค่ะ หญิงสาวตอบพร้อมกับกระชับอ้อมแขนแน่นขึ้น เพื่อยืนยัน จีรายุ ยกร่างบางขึ้นนั่งบนตัก จากนั้นก็ชวนหญิงสาวพูดคุย แลกเปลี่ยนความรู้สึกกันอยู่พักใหญ่ กระทั่งถึงเวลาพักผ่อน ร่างทั้งสองจึงตะกองกอดกันประหนึ่งเป็นร่างเดียว และไม่มีใครคิดจะขยับออกจากความอบอุ่นนี้สักนิด เขาและเธอก็ยังคงเบียดชิดราวกับเป็นแม่เหล็กต่างขั้วที่ดึงดูดกันและกัน หลังจากวันนั้น จีรายุก็จำต้องเปลี่ยนที่นอนไปโดยปริยาย เพราะภรรยาสาวไม่ยอมย้ายเข้าไปจนกว่าจะครบกำหนดที่ตกลงเอาไว้ พัชชาริดาได้เข้าเรียนเตรียมพร้อมความเป็นแม่บ้านอย่างเต็มตัว หนึ่งเดือนเต็ม หญิงสาวพยายามทำอาหารง่ายๆ และทำขนมบ้างเล็กน้อยพอให้รู้ เพื่อลบภาพลักษณ์ที่หญิงสาวคิดว่าดูไม่ดีในวันนั้น ออกไปจากความทรงจำของดารกา ตอนแรก หญิงสาวเข้าใจว่ามีเพียงบิดาและมารดาของชายหนุ่มเท่านั้น ทว่าพอมาถึงบ้านภัทรนันท์ กลับพบว่าทุกคนนับตั้งแต่บิดา มารดาของชายหนุ่ม น้องชาย น้องสะใภ้ หรือแม้กระทั่งพลยศ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของจีรายุ อยู่ในห้องรับแขก ทำเอาคนทำการบ้านมาอย่างดี ถึงกับประหม่า ขอบคุณนะครับทุกคน ที่มาฟังสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้ จีรายุ เอ่ยขึ้นเมื่อทุกคนมารวมตัวกันที่ห้องรับแขก ขณะที่ชายหนุ่มกำลังจะเอ่ย มือของพัชชาริดาก็เย็นเฉียบ ราวกับไม่มีเลือดไหลเวียน เป็นเหตุให้ชายหนุ่มต้องคว้ามือเล็กมากุมเอาไว้ เพื่อถ่ายทอดความอบอุ่น ก่อนอื่นผมขอแนะนำอย่างเป็นทางการนะครับ เธอคนนี้ชื่อพัชชาริดา หรือแสนรัก เป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของผม ภรรยา ทุกคนอุทานออกมาพร้อมกันด้วยความตกใจ ยกเว้นพลยศที่รู้อยู่ก่อนแล้ว ชายหนุ่มจึงมองยิ้มยิ้มเท่านั้น <laughs> แต่งงานสายฟ้าแลบแบบนี้ มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมเฮีย จีราวัฒน์แซวผู้เป็นพี่ยิ้มยิ้มอย่างรู้ทัน ก่อนจะถูกภรรยาที่นั่งอยู่ข้างๆ บิดเนื้อเบาๆอย่างตักเตือน คุณวัด นี่มันเรื่องอะไรกัน นี่เราแต่งงานแล้วอย่างนั้นเหรอตายุ เรื่องใหญ่ขนาดนี้ ทำไมไม่บอกแม่สักคำ ดารกาตำหนิเล็กน้อย จากนั้นก็มองเลยไปยังลูกสะใภ้ใหญ่ของนาง คนที่เคยมีความมั่นใจก้มหน้างุดทันที ใบหน้าสวยเฉี่ยว ที่แต่งแต้มมาพองาม ซีดลงถนัดตา เราสองคนขอโทษครับที่ไม่ได้บอก เพราะมีเรื่องยุ่งๆทำให้ไม่พร้อม วันนี้เราพร้อมแล้ว เลยอยากจะบอกให้ป๊ากับแม่และทุกคนรับรู้ จีรายุตอบเสียงเรียบ แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกจ้า แค่ตกใจเท่านั้นเอง เราน่ะ ไม่มีวี่แววเลยนะ แม่นึกว่าจะไม่มีวันนี้แล้วซะอีก ใช่ไหมคุณ ผู้เป็นมารดา หันไปถามสามีพร้อมรอยยิ้ม เมื่อเห็นปฏิกิริยาของแม่สามี เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ พัชชาริดาก็ถึงกับมึนเลยทีเดียว แต่หญิงสาวก็รู้สึกผ่อนคลายขึ้นมากกว่าตอนแรกๆ ทว่าพอกล้ามองหน้าคนในบ้านขึ้นมาหน่อย ก็ต้องหลบสายตาล้อเลียนของพลยศเป็นพัลวัน เกิดมาไม่เคยต้องหลบหน้าใครขนาดนี้เลย เมื่อไหร่ช่วงเวลาแบบนี้จะผ่านไปเนี่ย แสนรักไม่ไหวแล้วนะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ของบ้านภัทรนันท์นะจ๊ะ หนูแสนรัก แหม แม่ก็นึกว่าคนอื่นคนไกล งั้นก็มาทำความรู้จักกับทุกคนไว้นะจ๊ะลูก นี่จีราวัฒน์น้องชายของตายุ ส่วนคนนี้น่ะ หนูน้ำผึ้ง เคยเจอกันแล้วครั้งหนึ่ง นี่พลยศ ส่วนนี่ก็ป๊าที่น่ารัก สามีของแม่เอง ขอบคุณค่ะคุณแม่ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ หญิงสาวยิ้มแย่ๆ เหงื่อเม็ดเล็กผุดขึ้นเต็มหน้าผาก หากคนข้างๆก็ยังอุตส่าห์สังเกตเห็น จีรายุจึงยิ้มขบขันเล็กน้อย ผมรู้จักแสนรักแล้วครับคุณแม่ แถมรู้จักดีซะด้วย จริงไหม ไอ้แสน พลยศเอ่ยขึ้นบ้าง ก่อนจะหันไปหาแนวร่วม ทว่ากลับถูกพัชชาริดาถลึงตาใส่ ชายหนุ่มจึงหัวเราะออกมาเบาๆ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาเห็นคาสโนวี่ประจำบริษัท จนมุมให้ผู้ชาย ผมว่าแล้ว เฮียต้องมีอะไรบางอย่างกับซ้อ ไม่งั้นไม่พาเข้าบ้านหรอก เนอะ น้ำผึ้ง คุณวัด พูดแบบนี้เดี๋ยวคุณแสนรักเธอก็อายหรอกค่ะ หญิงสาวว่าเบาๆตามแบบฉบับ คนถูกแซว ยิ้มแย่ๆอย่างไม่รู้จะเอ่ยอะไรดี ตั้งแต่เกิดมา นี่เป็นครั้งแรกที่พัชชาริดารู้สึกเหมือนน้ำท่วมปาก ท่วมสมองจนคิดอะไรไม่ออก และพูดไม่ได้สักคำ ได้แต่นั่งฟังคนนู้นทีคนนี้ที จนคนเป็นสามีอดกระเซ้าเย้าแหย่ไม่ได้ วันนี้ดูคุณเรียบร้อยมากเลยนะ <laughs> เพราะคุณนั่นแหละ คนบ้า หญิงสาวกระซิบกลับอย่างงอนๆ เมื่อตัดสินใจบอกความจริง เรื่องความสัมพันธ์ พัชชาริดาก็ต้องย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของจีรายุอย่างเต็มตัว ตอนแรกหญิงสาวรู้สึกหวั่นใจ ด้วยกลัวว่าจะทำตัวไม่ถูก แต่โชคดีที่นันทิชาก็ย้ายเข้ามาอยู่ในอาณาเขตเดียวกัน เนื่องจากดารากาต้องการดูแลลูกสะใภ้เล็กด้วยตัวเอง ในขณะที่หญิงสาวตั้งท้อง พัชชาริดาจึงไม่เหงาอย่างที่คิด วันไหนที่เธอไม่ต้องออกไปทำงาน ก็มักจะเดินไปเล่นที่ตึกใหญ่กับดารากาและนันทิชา จนพักหลังมานี้ ทั้งสามดูสนิทกันมากเลยทีเดียว บางวัน สองสาวต่างวัยก็มาคลุกอยู่ที่บ้านของเธอ เช่นตอนนี้ที่ทั้งสามคนเข้าครัวทำขนมไทย ทานกันในช่วงกลางวัน พี่ยุคะ อยู่ไหมคะ เสียงแหลมที่หายไปนานนับเดือนของภัทรมน ดังขึ้นที่หน้าบ้าน พัชชาริดาตั้งหน้าตั้งตาทำขนมโดยไม่ใส่ใจ เพราะรู้ดีว่าใครเป็นคนเรียกชื่อสามีของเธอ ไม่ออกไปดูหน่อยเหรอคะพี่แสนรัก ดูเหมือนผู้หญิงคนนั้นต้องการพบเฮียนะคะ นันทิชาเอ่ยเสียงเบาด้วยความเป็นห่วง ไม่ต้องไปใส่ใจเสียงชะนีหรอกค่ะน้องน้ำผึ้ง หายไปเป็นเดือน นึกว่าไปเกิดใหม่แล้วซะอีก ใครเหรอจ้าหนูแสนรัก บอกแม่ได้หรือเปล่า ดารากาเอ่ยถามอย่างฉงน แสนรักก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเป็นใคร เห็นชอบมาหาคุณยุบ่อยๆ แล้วก็ชอบทำท่าสนิทสนมกัน ไม่รู้ว่ามีอะไรกันหรือเปล่า น้ำเสียงลูกสะใภ้ใหญ่ แอบแขวะสามีที่นั่งทำงานที่บริษัทเล็กน้อย ทำให้ดารากาและนันทิชาอดหัวเราะออกมาไม่ได้ <laughs> นี่หึงเหรอจ้าหนูแสนรัก แม่จะบอกให้นะ ตายุน่ะ ไม่เคยชอบใครมาก่อน ไม่เคยมีแฟน หรือข้องเกี่ยวกับผู้หญิงคนไหน จะมีก็แต่หนูเนี่ยแหละ แสนรักก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่คะคุณแม่ แค่สงสัยว่าเป็นอะไรกันเฉยๆ แต่เขาก็ไม่เคยบอก ถามทีไรก็บอกว่าเพื่อน น้ำผึ้งก็คิดแบบคุณแม่นะคะ เฮียยุใจดี เลยมีผู้หญิงเข้ามาเป็นธรรมดา แต่น้ำผึ้งเชื่อว่าเฮียยุรักพี่แสนรักคนเดียวค่ะ แม่ว่าไปดูเขาหน่อยดีไหมจ้าหนูแสนรัก ดารกาแนะ ก็ได้ค่ะ งั้นแสนรักขอตัวสักครู่นะคะ หญิงสาวพูดจบก็ล้างมือทันที ก่อนจะเดินออกไปพบแขกสาวที่ยืนแหกปากร้องเสียงดัง และทันทีที่ภัทรมนเห็นพัชชาริดาปรากฏตัวขึ้น หญิงสาวก็ยิงคำถามทันที พี่ยุล่ะคะคุณแสนรัก เวลาทำงานแบบนี้ เขาคงไม่ไปนั่งฟังเทศน์ที่วัดหรอกมั้งคะ พัชชาริดาตอบกลับกวนๆ รู้สึกไม่ถูกโรคกับผู้หญิงตรงหน้าตั้งแต่แรกเห็น จนกระทั่งบัดนี้ ทางด้านคนถูกกวนก็หน้าตึงขึ้นทันที รู้สึกโกรธพัชชาริดาจนแทบอยากจะปรี่เข้าไป จัดการกับริมฝีปากกล้าๆนี่นัก แต่บางสิ่งบางอย่างทำให้เธอจำต้องยิ้มรับคำกวนประสาท และหัวเราะกลบเกลื่อน ก่อนจะเปลี่ยนเป็นแววตาเศร้าสร้อย ชนิดพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว <laughs> แหม คุณแสนรักนี่อารมณ์ขันจังนะคะ มนก็ลืมนึกไปว่าวันนี้เป็นวันทำงาน ถ้าอย่างนั้น มนฝากกล่องนี้คืนพี่ยุหน่อยนะคะ ขอให้พวกคุณรักกันนานๆ ค่ะ พัชชาริดาตอบคำเดียว ไม่รู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจคนตรงหน้าสักนิด แม้ว่าเธอจะมีแววตาโศกเศร้า หลังจากนี้ มนคงไม่ได้มาพบพี่ยุอีกแล้ว ฝากคุณแสนรักดูแลเขาให้ดีๆ อย่าทำเหมือนมนนะคะ เรื่องเล็กน้อย อย่ามองข้ามไป เพราะครั้งหนึ่ง มนก็เคยมองข้าม จนทำให้คนที่มนรัก และก็รักมนมากที่สุด เข้าใจผิดจนต้องสูญเสียเขาไป มันเป็นหน้าที่ของฉันที่ต้องดูแลเขาอยู่แล้วค่ะ ขอบคุณคุณมนด้วยนะคะ ที่อุตส่าห์เป็นห่วง ขอบคุณนะคะ ถ้าอย่างนั้นมนลาละค่ะ ค่ะ พัชชาริดายังคงพูดน้อย กระทั่งภัทรมนเดินออกจากเขตรั้วบ้าน หญิงสาวจึงก้มลงมองกล่องเก่าๆ ในมืออย่างสงสัยใคร่รู้ หากแต่เพราะเป็นของที่ภัทรมนฝากให้ชายหนุ่ม ไม่ใช่ให้เธอ หญิงสาวจึงไม่กล้าละลาบละล้วง แต่ก็รู้สึกไม่สบายใจอย่างไรชอบกล หญิงสาวนำกล่องดังกล่าวขึ้นไปเก็บไว้บนห้อง ก่อนจะเดินลงมาหาสองสาวต่างวัยในครัว ทั้งดารกาและนันทิชาต่างมองพัชชาริดาอย่างแปลกใจ เพราะหญิงสาวไม่เอ่ยถึงแขกสาวแม้แต่คำเดียว เมื่อเป็นเช่นนั้นทั้งสองคนที่รอคอยฟังข่าวจึงไม่กล้าเอ่ยปากถาม ตกเย็น จิรายุก็กลับจากทำงาน หากแต่วันนี้ชายหนุ่มต้องไปงานเลี้ยงฉลอง การสั่งจองรถยนต์ของเขาที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่กี่เดือน ก็ทำให้ยอดทะลุเป้า เขาไม่ลืมที่จะพาภรรยาสาว ซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์เอกของงานไปด้วย พัชชาริดาแอบเสียดาย ที่มีบริษัทโฆษณาอื่นติดต่อเข้ามา แต่งานของเธอก็เงียบหายไปโดยไร้สาเหตุ หารู้ไม่ว่าเป็นเพราะสามีจอมหวง แอบชักใยอยู่เบื้องหลังนั่นเอง ผมเตรียมชุดให้คุณแล้ว อยู่ในกล่องนะครับ จิรายุเอ่ยเสียงเรียบ และชี้ไปที่กล่องดังกล่าว ซึ่งเขาจัดเตรียมไว้ให้พัชชาริดา มันทำให้หญิงสาวหวนนึกไปถึงกล่องที่ภัทรมนฝากไว้ให้ชายหนุ่ม ทว่าแทนที่จะบอก เธอกลับปิดปากเงียบ ด้วยสาเหตุใดเจ้าตัวก็ไม่อาจรู้ ทำไมคะ กลัวฉันจะใส่ชุดพริตตี้อีกหรือไง ถ้าคุณใส่ชุดนั้นอีก คงไม่ได้ออกจากบ้าน ชายหนุ่มพูดติดตลก หากแต่แฝงไว้ด้วยความจริง เพราะเขาไม่มีวันปล่อยให้แม่จอมแสบ ใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้นพวกนั้นอีกเด็ดขาด พัชชาริดาหัวเราะชอบใจ ก่อนจะหยิบกล่องดังกล่าวเข้าไปเปลี่ยนชุดในห้องน้ำ หญิงสาวใช้เวลาไม่นาน ก็ออกมาในสภาพสวยพลิ้ง จนสามีหนุ่มยืนมองตาค้างเลยทีเดียว สวย เป็นคำพูดเดียวที่จิรายุเอ่ยออกมา คนถูกชมซึ่งซึ่งหน้า แก้มแดงระเรื่อขึ้นมาทันควัน ก่อนที่ร่างสูงจะเดินเข้ามาหา พร้อมกับประทับจูบเบาบาง ลงที่เนินอกอวบ เพราะเห็นว่าเป็นจุดเดียว ที่ไม่ทำให้ร่างบาง เลอะเทอะไปด้วยคราบจูบของเขา คุณก็หล่อนะคะ หญิงสาวชมกลับเสียงใส ก่อนจะคล้องแขนสามีอย่างภาคภูมิใจ เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เอง ว่าการมีสามีหล่อครบสูตร มันน่าภูมิใจขนาดไหน หญิงสาวคิดอยากเป็นสุข ลืมเรื่องเล็กน้อย ที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจไปเสียสนิท จบตอนแล้ว หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ และสามารถกดคอมเมนต์ ติชมให้คำแนะนำได้นะคะ ขอบคุณที่ฟังจนจบคลิปค่ะ